สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ ลัคนากุม คลิปนี้เป็นคลิปความรัก บวกด้วยการงานและการเงินของคุณนะคะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวกุมนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ เพื่อนๆ มิได้เจาะจงของใคร อย่าเอาการดูดวงทั่วไป ไปตัดสินใจว่าเป็นของเรา อย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะคะ ดูเป็นแนวทาง เป็น guideline จะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้เป็น vice versa นะคะ ดีๆก็เก็บไว้ ไม่ดีทิ้งไปดีกว่าเนาะนะคะ มาฟังกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ The Empress นะคะ The Empress นี้นะคะ เป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ในความรู้สึกที่เราเคยมีให้ใครคนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เป็นดาวศุกร์ เป็นดาววีนัส คุณอยู่ใกล้ใครก็ส่งเสริมคนนั้นนะคะ คุณรักใครคุณก็รักมาก จนลืมรักตัวเองเลยก็ว่าได้นะคะ ตรงนี้ และตกตำแหน่งเป็น center คุณรู้ค่าของตัวเองแล้ว ตอนนี้คุณมีอำนาจนะคะ มีการตัดสินใจอยู่กับตัวเอง รักตัวเองมากขึ้นนะคะ พร้อมที่จะดูแลตัวเองนะคะ โยกกันกับสามเหรียญ คุณออกสังคมมากขึ้นนะคะ ตอนนี้โอ้มีแต่เรื่องเงินรายล้อมคุณอยู่ สิบเหรียญนะคะ เป็นคน เป็นความมั่นคงทางด้านการเงินการทองนะคะ ช่วงนี้รอขายที่ขายทางเป็นนายหน้านะคะ หรือเล่นหุ้นนะคะ เล่นอะไรก็ได้ที่นะคะ บิตคอยน์พวกนี้ก็ได้นะเพื่อนๆ คุณมีโอกาสนะ และมีโชคมีลาภฟุกๆด้วย ช่วงนี้ค้าขายอะไรก็โดดเด่นนะคะ ตรงนี้เนาะ หาเงินหาทองง่ายขึ้นนะคะ The Judgment ก็คือเป็นไพ่ของการหลุดเพื่อนๆ คุณอาจจะหลุดจากห่วงวิบากกรรม หลุดจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่ผ่านมาเนาะ ณ ตรงนี้ แต่ไนท์ถือถ้วยนะคะ หกถ้วยตรงนี้ คนที่เคยห่างคุณไป หรือคนที่ทะเลาะ หรือคนที่มีปัญหามีโอกาสได้วนกลับมา ได้มาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะ ว่าตกลงจะเอายังไง แต่มินว่า The World นะคะ ตกตำแหน่งนี้ คุณอาจจะคบกับคนเป็นคนที่ต่างชาติ หรือเป็นคนแดนไกล หรือที่ผ่านมา เราเอาใครออกจากหัวไม่ได้อะมันมูฟเป็นวงกลมอยู่นั่นแหละนะคะ เขาทำกับเราเป็นเจ็ดดาบนะคะเพื่อนๆ แอบทำอะไรลับๆล่อๆ ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับเรานะคะ ตรงนี้นะ อ่า หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยนะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นการเรื่องเงินหรือความรู้สึกของคุณนะคะ ที่กลับมาดูแลตัวเอง ไพ่ตรงนี้หนึ่งถ้วยนะคะ พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ Hierophant นะคะ บางคนนะคะ มีจิตใจที่เป็นธรรมะนะคะ ที่จริงคุณมี คุณเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศลเป็นทุนรอน มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็นะคะ ดาวพระเกศเนาะ Hierophant เนี่ยค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา คนที่ศีลไม่เสมอกัน คบกันไม่ได้นานหรอกค่ะ เพื่อนๆ ที่จริงคุณเป็นคนจิตใจดีงามเนาะ ตรงนี้ขึ้นมา ไพ่นางฟ้าบอก very soon นะคะ ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ รอคนที่ใช่ของเราดีกว่านะคะ ตรงนี้หนึ่งดาบคุณอยากได้ความจริง อยากได้ความชัดเจน เพราะที่ผ่านมาคุณดูแลความรักของคุณดีมากๆ คุณอาจจะมีความรักที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะสังคมทางด้านหน้าตาหรืออายุ แต่คุณก็พร้อมที่จะเป็นผู้ให้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาแต่ความรัก เขาเหมือนเขาคุยกับใครมากมายเป็นสามเหรียญเพื่อนๆนะคะ คบกับคนโน้นคุยกับคนนี้นะคะ แอบปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างเราหรือเปล่านะ แล้วมีความระแวงก็ได้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมินขอดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อดีตที่ผ่านมาราศีกุม หกดาบนะคะ คุณ move on จากอะไรมาที่คุณรู้สึก คุณ take action อยู่คนเดียว คุณเหนื่อยอยู่คนเดียว คุณพยายามนะคะที่จะประคับประคองนะคะ ถ้ามีความรักก็อยากให้ไปให้ถึงฝั่งนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวก็อยากให้ไปให้รอดปลอดภัยกับครอบครัวนี่แหละค่ะ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทนเพื่อสถานะอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่แล้วคุณก็รู้สึกว่าเราเหนื่อยอยู่คนเดียวเนาะนะคะ พยายามอยู่คนเดียว สเตนนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ คุณอาจจะคุยกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรหนึ่งถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมตุลกุมเมถุน ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภคนต่างชาติคนแดนไกลก็ได้นะคะ ความรักของคุณไปไปกลับกลับอยู่เสมอ ที่จริงคุณเป็นคนเข้มแข็งนะคะเพื่อนๆ รักใครก็รักจริงถึงจะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา แต่ว่าเราอาจจะเป็นคนที่ใจอ่อนนะคะ รักใครเราก็มั่นคงกับคนนั้นแหละนะคะ หกถ้วยที่ผ่านมามีคนที่คุณคุ้นเคยนะคะ คนที่เรารู้จักคนเก่าๆก็ได้นะคะ สมัยเรียนประถมมัธยมไม่รู้แหละใครก็ตามนะคะ ที่วนกลับมาถ้าไม่ใช่คุณเป็นคนที่คุณคุย คนที่คุณคบนะคะ คนที่คุณมีปัญหานะไพ่มันสลับกันได้ หรือคุณความรักอายุที่ต่างกันเป็นอายุน้อยนะเพื่อนๆในถ้วยความรักที่ผ่านมา มันเบาบางน่ะนะคะ หกไม้เท้า คุณคบกับเขามาอาจจะระยะเวลายาวนาน แต่ความสัมพันธ์มันช้ามากๆนะคะ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราหวัง หรือระยะทางเป็นตัวกำหนดก็ได้นะคะ ที่ทำให้เป็นอย่างนี้ ห้าไม้เท้านะคะ บางคนมีปัญหาฝั่งผู้หลักผู้ใหญ่ของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ที่ทำให้พวกคุณมีปัญหากัน หรือพวกคุณนี่แหละค่ะ มีทัศนคติบางอย่างที่ไม่เคยตรงกันเลย ไม่เคยเคลียร์กันได้ มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ สะสมเนาะนะคะ ที่จริง อ่านะคะ คิงถือดาบ ที่จริงคุณเป็นคนที่นะคะ ที่ผ่านมานะ มีความรักที่นิ่งนะคะ เงียบ บทจะพูดก็พูดตรง บทจะเงียบ เขาก็นิ่งเงียบ คุณก็อยากจะตัดปัญหาไปนะ แต่ว่าบางครั้งมันก็ใจอ่อนนะคะ อืม เหนื่อยไหมคะ ชาวราศีกุมที่ผ่านมา สิบดาบ โดนแทงข้างหลังเจ็บและเสียใจ นอนจมกองเลือดนะคะ หรือว่ามันเหนื่อยสะสมมายาวนานนะคะ กับความรักนี้ The Star นะคะ เป็นไพ่ของคุณออกมา ชาวกุมลัคนากุม คุณเป็นคนที่มีความหวัง มีความฝันนะคะ มีเป้าหมายของตัวเองหมดแหละ คุณเทบางอย่างทิ้ง หรือเราโดนเทก็ได้นะคะ ณ ตรงนี้ ที่จริงคุณเป็นคนไม่ชอบสังคมมากมาย ชอบเป็นคนนิ่งๆ เก็บตัว เก็บความรู้สึกนะ ชาวกุมนะคะ เสียใจมากมายเลยสามดาบนะคะ ปักหัวใจ ทั้งที่เราเป็นคนที่ดูแลดี หรือบางคนไปเจอความรักที่เขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้วก็ได้นะคะ ไป มีความสัมพันธ์กับคนที่เขามีเจ้าของ หรือเรานี่แหละตัวจริง แต่ว่าทำไมความสัมพันธ์เรารู้สึกว่าเราเสียใจเจ็บปวดเขาแอบทำอะไรลับหลังเราอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่เราดูแลดีมากๆ ความรักของเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ มินขออนุญาตเก็บมาดูกันว่า พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย คนที่คุณมีปัญหา นะคะ อืม เป็นยังไงบ้าง หนึ่งดาบนะคะ คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเอง มีเป้าหมาย ถ้าใช่นะคะ ก็จะแก้ปัญหา หรือถ้าไม่ใช่ก็คือเขาก็คือมีความมุ่งมั่นว่า อ่า ไม่ใช่เขาก็มีเป้าหมายว่าไม่อยู่ดีกว่านะคะ เพื่อนๆนะ The Hangman นะคะ ความรักที่มันติดมันแงกอยู่ตรงนี้นะคะ มันไม่ได้ไปไหนเลย นะคะ ความรักนี้ทำให้มีความพยายามหรือมีการปิดกั้นหรือมีกำแพงนะคะ หรือบล็อกอะไรกันไปหรือเปล่านะคะ ขอดูพลังงานของเขานะคะ เด็กถือดาบนะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ เป็นความรู้สึกที่ดื้อ มีทิฐิต่อกันหรือแอบสืบแอบส่องแอบมองกันอยู่นะคะ อืม นะคะ สเตนนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ ตอนนี้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยโอเคนะคะ มีคนไปเริ่มไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน นิ่งๆเงียบๆนะคะ ตรงนี้ คุณกับเขานี่เหมือนถือดาบใส่กันเลยนะคะ บทจะพูดตรงก็ตรง บทที่จะนิ่งก็นิ่งนะคะ ห้าเหรียญนะคะ มีคนที่รู้สึกว่าเหงาเศร้ามาก หรือเขากำลังมีปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่า หรือถ้าไม่ใช่แปลว่าเหงานะคะ ท้อแท้น้อยเนื้อต่ำใจ น้อยใจมากมายเลยค่ะ ตรงนี้นะ อ่า นะคะ ควีนเหรียญ ความรักนี้มัน มันนิ่ง มันเงียบนะคะ ไม่ได้ทำอะไร นั่งอยู่บนบัลลังก์ของตัวเอง เดี๋ยวมีขอดูดีว่าเขาคิดยังไง รู้สึกไงอะคุณนะคะ ไม่ว่าจะคนที่คุณจะเจอ หรือคนที่คุณมีปัญหานะคะ ไม้ถือถ้วยเพื่อนๆ คนคนนี้เขานึกถึงคุณอยู่นะ เขารอคุณมาง้อหรืออยากมาง้อคุณ แต่ไพ่มันตรงกันหมดเลยนะคะนี่ นั่นนะคะ อ่า ดาวตกตำแหน่ง Judgment เป็นไพ่ของพลังงานที่เขายังมีจิตที่ผูกพันกับเรา ยังคิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยหยิบยื่นให้หรือเรามีกันและกัน เขาคิดยังไงคุณบ้างนะคะ The Magician นะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าเขาอยากแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้เขาเป็นคนฉลาดนะอ่ะ The World บางครั้งความรักต้องการความเข้าใจหรือเราอยู่ไกลกัน หรือความรักเขาก็เอาเราออกจากหัวไม่ได้นะคะ หรือบางคนอยู่ไกลกันจริงๆด้วยต่างประเทศต่างชาติ Justice นะคะ ชาวตุลลัคนาตุลความรักเขาอยากได้ความยุติธรรม อาจจะอยากได้ความเท่าเทียมหรือชัดเจนนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างในการแก้ไขปัญหาก็ได้นะ Strength นะคะ มีคนที่อยากจะรู้สึกว่าวนกลับมา สิบเหรียญคุณนะเขาน่าจะมีอะไรที่เคยก่อร่างสร้างกันมาเยอะมั่นคงต่อกันมานานก็ได้นะคะ ตรงนี้สิบถ้วยนะคะหนึ่งถ้วย ถ้าเป็นคนใหม่นะคะเพื่อนๆ มีคนที่รู้สึกดีกับคุณมากๆ หนึ่งถ้วยคือความรักความจริงใจเหมือนดอกบัวที่ขาวบริสุทธิ์ คนคนนี้อยากหยิบยื่นโอกาสนะคะใหม่ๆ ความรักดีๆ แล้วอยากหวังถึงคุณเป็นครอบครัว จะเข้ามาในรูปแบบกัลยาณมิตรนะคะ คุณนะเขาอาจจะเคยผ่านอะไรกันมาเยอะเดอะเวอร์นะคะ มีประสบการณ์ในการเสียใจเจ็บปวดอะไรมาเยอะ ถ้าความรักคราวนี้เขาก็อยาก นะคะ ได้ความจริงใจและชัดเจนนะคุณนะคะ ตรงนี้พร้อมที่จะมั่นคงนะ แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปในลักษณะแบบเพื่อนนะคะกัลยาณมิตร เออแต่มินตีไปทาง บางคนนะคะที่ขัดแย้งกันนะคะ หรือคนที่คุยเคยคุยกันแล้วห่างออกไปมีโอกาสอยากวนกลับมาหาคุณนะคะ อยากมาขอโอกาสบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากกลับมาเลือกถ้าคุณเคยอยู่กันมานานคบกันแบบ เป็นครอบครัวหรือผูกพันกันมาคบกันมานาน เขาอยากได้โอกาสใหม่ๆจากคุณ เขาบอกว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ดูแลเขาดีมากๆ เขากลับมาคราวนี้เขาจะยอมคุณมากขึ้นนะคะ จะกลับมาปรับเปลี่ยนบางอย่างให้มันดีขึ้น นะคะ อืมเด็กถือถ้วยบางคนมีลูกด้วยกัน หรือบางคนอายุที่ต่างกันด้วยนะคะ สิบไม้เท้าขึ้นมาหมดแล้ว สิบดาบ สิบไม้เท้า สิบถ้วย สิบเหรียญ นะคะ มีคนที่ยังอยากจะเหนื่อย เพราะว่าเราผูกพันกันมานาน ยังอยากที่จะไปต่อด้วยกันนะคะ อืม เขาบอกเขารอนะคะ ที่จะติดต่อรอที่จะสื่อสารรอที่จะคุยรอที่จะเคลียร์ เอ่อ The Judgment นะคะ ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ของผลการกระทำ แสดงว่าชาวราศีกุมลัคนากุม คุณทำสิ่งดีๆให้เขาเยอะแยะมากมายในสิ่งที่ผ่านมา ตอนนี้เขาน่าจะรู้เห็นคุณเห็นค่าของคุณแล้ว เขารอที่จะติดต่อรอที่จะเคลียร์รอที่จะคุยกับคุณนะคะ เพราะยังไงความรักครั้งนี้เขาบอกว่าคุณที่จริงใจที่สุด เป็นสิบถ้วยให้ความเติมเต็มทางด้านจิตใจเขามากที่สุดนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยมีปัญหากันเคยนิ่งเคยเงียบนะคะ เคยห่างกันไป นะคะ แต่กลับเข้ามาคราวนี้น่าจะเป็นอะไรที่เราจะ คล้ายๆว่าไม่กดดันกันนะคะ เพื่อนๆมันจะซอฟต์ลงในสิ่งที่เราขัดแย้งกันก็ได้นะคะ สบายๆมากขึ้น รู้ว่าจังหวะชีวิตรู้ว่าเขาต้องการอะไรเราต้องการอะไรด้วยคือความเข้าใจ นะคะ เพราะว่าเราเรียนรู้ทุกอย่างนะคะของกันและกันมาหมดแล้ว ถ้าเป็นคนที่วนกลับมานะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่มีโอกาสคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรืออายุแตกต่างกัน นะคะ เข้ามาเขาบอกว่าเขาผูกพันกับคุณทางจิตวิญญาณนะคะ อยากคบกับคุณไประยะยาว เพราะคุณให้ความเติมเต็มทางด้านทรัพย์สินเงินทองทางด้านหัวใจ นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมินขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยว่าเป็นยังไงเนาะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างจะเป็นยังไง The Emperor นะคะ The Emperor กับ Empress นะเพื่อนๆตกอยู่ตรงนี้นะคะ ความรักนี้ ถ้าเป็นคนโสดนะคะมินพูดถึงก่อนนะ คนโสดคุณอาจจะเคยคิดว่าเรามีคู่บ้างไหม เรารอคนที่ใช่ของเรา The Emperor คนนี้นะคะ เราจะมี The Empress นะคะ คอยที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณในอนาคตคุณอาจจะเจอคนที่ใช่สำหรับเราก็ได้นะคะ very soon เร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไพ่เนี้ยเป็นไพ่ของไพ่คู่ที่ออกมาเคมีตรงกันคนที่ใช่นะคะจักรวาลนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราต้องมีคู่นะคะ เมื่อถึงเวลาถึงโอกาสถึงจังหวะ เราไม่ต้องวิ่งตามหาใครแล้วค่ะเพื่อนๆถึงเวลา เขาจะให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ได้พบได้เจอถูกไหมคะ ตรงนี้ขึ้นมา ขอดูนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์มีโอกาสเป็นยังไงบ้าง หนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆ แต่หนึ่งไม้เท้าตรงนี้ มันผลิใบแล้วเนาะนะคะ มันเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณกับคนนี้น่าจะเคยรู้จักกันมาก่อน หนึ่งถ้วยนะคะ Strength The Sun นะคะ เป็นโอกาสเป็นจังหวะของชาวราศีกุมนะคะ ที่จะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ อืม หนึ่งเหรียญนะคะ สิบถ้วยกระโดดออกมาอีกละ สองไม้เท้า จติก เด็กถือเหรียญ บางคนมีความรักที่แตกต่างกันทางด้านสังคมทางหน้าตา เขาอาจจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ นะคะ หรืออายุที่ต่างกัน หรือ เวลาการทำงานหรืออะไรที่แตกต่างกัน แต่ไม่ได้ว่าต้องแตกแยกนะเพื่อนๆ มันจะผสมผสานกลมกลืน แต่ความรักมันต้องปรับต้องจูนต้อง balance อันนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าบางคนอายุที่ต่างกัน บางคนถอดใจที่อายุต่างกันก็ได้ แต่ลองคบดูนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะ Hierophant นะคะ แปดไม้เท้า อ่านะคะ สิบไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็น Knight ถือไม้เท้าอ่าเป็น King ถือไม้เท้า ความรักนี้นะคะ มินพูดถึงคนโสดก่อนนะ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ มีฐานะทางสังคม มีหน้าตา มีชื่อเสียงที่เขาประสบความสำเร็จสังคมให้การยอมรับก็ได้นะคะ จะได้พูดคุยนะคะ ระยะยาว นะคะ Hierophant คือคุณอาจจะได้ไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางน้ำนะคะ ความรักนี้มันจะมีการ balance มีการปรับตัว บางคนไปเจอคนที่อายุต่างคุณมากๆนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณอายุน้อยกว่าเขา เขาก็อายุน้อยกว่าเรานะคะ ต่างกันเป็น ห้า ปี เจ็ด ปีขึ้นไปก็มีนะคะ ตรงนี้แต่ว่า คุณเป็นที่ คุณเป็นคนที่สบายๆนะคะ ถ้าคบคราวนี้เพราะว่าเราเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเราจะไม่โดดลงไป นะคะ คุณอยากได้ความรักที่เป็นความรักที่ชัดเจนจริงจังและมั่นคง คุณจะได้เจอคนนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะมันถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะได้เจอ บางคนได้เจอความรักทางโลกออนไลน์นะคะ ทางสายเพื่อนแนะนำให้ หรือเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล หรือได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ คุณอาจจะเจอ ตรงนี้จะได้พูดคุยแบบกัลยาณมิตรนะคะ มีอะไรที่ชัดเจน มีอะไรที่มั่นคง มีแนวทางไปในทางบวกนะคะ แต่ว่าอาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่ว่าคุณจะปรับตัวเข้าหากันได้เนาะนะคะ The Sun นะคะ ความสุข ความสมหวังรอคุณอยู่นะคะ อะไรที่แย่ๆมาปล่อยมันผ่านไป สิ่งดีๆจะตามมานะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ นะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลผู้อื่นได้ดี เป็นคนที่ให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ดีด้วยนะคะ ตรงนี้นะ นะคะสิบไม้เท้าไม่รู้สิงานเยอะงานมากเลย โอเค เดี๋ยวมิ้นขอดูการเงินการงานนิดนึงนะคะ อืม ส่วนคนที่วนกลับมามันอยู่ที่คุณนะคะ บางคนคนใหม่ก็มีคนเก่าก็วนกลับมา หรือคนที่เคยห่างไป หรือบางคนเจอเพื่อนเก่า สมัยเรียนประถมมัธยมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ขอดูนิดนึง การเงินการงาน อ่า การเงินการงานนะคะ ตรงนี้ อ่าโดยทำพลัน คุณจะได้คุณจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ บางคนทำอะไรมาเยอะ แต่ณตอนนี้มันถึงจุดอิ่มตัวที่คุณจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาเปลี่ยน คุณอาจจะได้ทำงานใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันเป็นจังหวะของชีวิตของคุณก็ได้นะคะ เปลี่ยนแล้วดีไหมนะคะ การเปลี่ยนแปลง มันจะนำสู่สิ่งที่อาจจะดีสำหรับคุณก็ได้นะคะ เด็กถือเหรียญคุณมีหัวคิดทางการค้าการเงินการทอง ตรงนี้ Emperor นะคะ งานของคุณจะเริ่มเติบโตนะคะ คุณอาจจะคิดว่าจะลงทุนอะไรเสริมเพิ่มเติมดีตรงนี้ นะคะ สิบเหรียญนะคะ การเงินการทองเห็นไหมคะสิบเหรียญ มั่นคงขึ้น คุณมีโอกาสได้ลงทุนอะไรปรับเปลี่ยนอะไรแล้วมันดีนะคะ บางคน เกี่ยวกับการขายอสังหาที่ดินเป็นนายหน้านะคะ ตรงนี้ หรือลงทุนอะไรเพิ่มเติมการเงินดี ทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อะไรที่มันเหนื่อยที่ผ่านมาคุณจะเริ่มรู้สึกว่าสบายขึ้นเบาๆขึ้นนะคะ จัดการปัญหาชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิม อืมนะคะ ควีนถือไม้เท้าเนาะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ แปดดาบ มันก็มีบ้างที่เรารู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ไพ่ขึ้นมาดีมากๆ เก้าเหรียญการเงินการทองทั้งงานประจำงานเสริมนะคะ ก่อเกิดรายได้ให้คุณ บางคนจะติดนะคะ เกี่ยวกับเงิน ประกันหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอมีโอกาสได้เงินตรงนี้นะคะ อืม แล้วก็ The Magician คุณเป็นคนเซาเป็น เป็นหมอดู เป็นผู้รู้ เป็นคนที่ปรึกษาให้คำปรึกษาผู้อื่นได้แล้วค่ะ ที่จริงคุณทำได้หมดนะ คุณเป็น Magician นะคะ ตรงนี้ The Wheel of Fortune นะคะ เกี่ยวกับอสังหาที่ดินบะนะคะ มันจะดี แต่ไม่ต้องห่วงนะ การเงินการทองคุณมันจะดี เป็นกราฟที่ดีขึ้นมาต่อเนื่อง บางครั้งบางอย่างมันก็น่าเบื่อบางสำหรับบางท่านนะคะ แต่ว่ามินว่ามีโอกาสที่คุณจะปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง หรือปรับหรือ balance บางบางอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางมันจะดีขึ้น ถึงแม้บางช่วงบางเวลานะคะ เพื่อนๆเนาะชีวิตมันไม่ได้เป็นว่าเราต้องราบรื่นเสมอไป แต่ถ้าเรามองในภาพรวมๆมันจะดีกว่าภาพที่ มันแย่นะคะ เพราะว่าไพ่ตรงนี้ขึ้นมาโอเคที่สุด อ่า เดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บนิดนึงนะ ระวังคนโกหก ระวังคนที่ไม่จริงใจบ้างนะคะ ตรงนี้นะ ทุกคนก็เจอหมดแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวมินขอแนะนำไพ่ดีกว่า ไพ่จะแนะนำกุมยังไงบ้าง Wheel of Fortune นะคะ สิบถ้วย ไนท์ถือไม้เท้า The Judgment ไพ่ The Strength นะคะ ไพ่นี้บ่งบอกว่าสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ The Judgment เป็นไพ่ของพรหมลิขิต อ่าเขาเรียกว่ากรรม กรรมคือพฤติกรรมและการกระทำนะคะ หรือไพ่ตรงนี้เขาเรียกว่าการหลุดบางสิ่งบางอย่าง ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ปล่อยไป คุณยังมีความคิดที่สร้างสรรค์ ยังมีพลังใจว่า คือมุมมองของคุณนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนในบางอย่างนะคะ ชาวกุมลัคนากุม คุณยังคิดว่าช่างมันเถอะปล่อยมันไป ที่จริงคุณหลุดแล้วนะคะ The Wheel of Fortune ปัญหาต่างๆนะให้มันหมุนเวียนเปลี่ยนไป มันไม่มีอะไรแย่ทุกสิ่งแล้วค่ะ มันแย่ที่ผ่านมา มันจะเริ่มดีแล้วนะ เพื่อนๆ คุณเป็นคน Active Action อยู่ตลอดเวลานะ มีความสามารถนะคะ ตรงนี้ สิบถ้วย คุณหวังถึงความเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างในอนาคต ใครก็ตามที่ห่างเหินไป หรือคุณจะมีสถานะที่เป็นครอบครัว มันจะมั่นคงขึ้นนะคะ ตรงนี้รอนะคะ very soon เนาะนะคะ อะไรต่างๆ มันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางในอนาคตใกล้ๆเนี่ยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ชาวกุมลัคนากุม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์มิน อยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ แล้วก็ พิมพ์เข้ามาแล้ว search หานะคะ แล้วก็จะมีคนคอยตอบเนาะนะคะ คือตัวแอดมินก็คือแฟนมิน หรือถ้ามินตอบช้าแปลว่ามินทำงานคนเดียวต้องขออภัยนะที่นี้นะคะ นะคะ ตรงนี้ ลองดูนะคะ ถ้าเราจริตตรงกันหมายถึงดูดวงส่วนตัว ถ้าคุณชอบอาจารย์ท่านใด คุณก็ add ไลน์ทักเข้าไปนะคะ เพราะว่าคนเราจริตตรงกันดูดวงมันจะแม่นขึ้นถูกไหมคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ